หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านรับส่งสกินและแชมเปี้ยน ขอแนะนำ Over Top Up รับส่งสกินและแชมเปี้ยนกับราคาที่โคตรถูก สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ แอดเพื่อน โอนเงิน รอรับสกินและแชมเปี้ยนได้เลย สนใจติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตเกมกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นี้นะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆนะ ก็จะเป็น 1 เลยกับสกินนะครับ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนอกเกมเนาะนะครับ นอกเกมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกินก่อนดีกว่านะครับ การอัปเดตสกินในครั้งนี้นะครับ เป็นสกินที่ถูกปล่อยออกมาต้อนรับฤดูหนาวปีนี้เลยนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย4สกินด้วยกันนะครับ มีมุนโด มาสเตอร์ยี โอเลียนาโซลกะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกอยู่ไหนจ้าตัวแรกนี่เลยนะครับ กับด็อกเตอร์มุนโดนะครับ เป็นสกินนี้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่เลยนะครับ Frozen Prince Mundo นะครับ มุนโดเคยเป็นเจ้าชายรูปงามในอาณาจักรอันห่างไกลนามวินเทอร์แลนด์ แต่เขาถูกสาปโดยราชันน้ำแข็งนามทวิช ให้กลายเป็นยักษ์ผู้ป่าเถื่อน เขายังคงเชื่อว่าตัวเองยังมีตำแหน่งเป็นเชื้อพระวงศ์เช่นเดิม และด้วยเหตุผลนั้นเขาจะไปที่ไหนก็ได้ที่อยากไปนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของเขานะครับสำหรับสกินนี้นะฮะ โอ้โห ราคา 990 ไว้คอนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ใครเป็นเมนมุนโดเนี่ยต้องจัดหน่อยแล้ว เป็นไง สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินมาสเตอร์ยีกันนะครับ สกินที่ 2 นะครับ นี่เลยนะครับ สกินมาสเตอร์ยีนะครับ สกิน Snowman ยีนะครับ ยีเป็น snowman ผู้ต่ำต้อยที่ถูกปลุกให้มีชีวิตขึ้นโดยโพโลคิง หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาพยายามอย่างมากที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นอัศวินผู้เก่งกาจที่สุดในดินแดน และด้วยการลุกลามที่กำลังจะมาถึงของราชันน้ำแข็งทวิช โอกาสของเขาจะใกล้มาถึงแล้วก็เป็นได้นะครับ นี่เลยนะครับ อ่านผิดผิดขัดขัดหน่อยก็ <laughs> ขอโทษด้วยละกันนะพอดีว่าเพิ่งตื่นนอนนะครับผมราคา 990 ไว้คอนะฮะ นี่เลยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า <laughs> โคตรแตกต่างเลยนะ <laughs> สกินนี้ โอ้โห ดูดิ เฮ้ยเขาถืออะไรวะนะ <laughs> เหมือนแครอทเลยอะนะครับ โอ้โห แบบสวยมากเลยนะ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกสกินหนึ่งกัน สกินที่ 3 นะครับ สกินที่ 3 จะเป็นสกินของโอเลียนานะครับ โอเลียนาอยู่ไหนวะ เมื่อกี้แบบๆนี่เลยนะครับ โอเลียนานะครับ นี่เลยนะครับกับ skin โอเลนานะครับ Winter Wonder โอเลนานะครับตุ๊กตากลสาวแปลกประหลาดที่เปี่ยมไปด้วยเวทมนต์จากวินเทอร์แลนด์โอเลนาครั้งหนึ่งเคยอาศัยอยู่ในดินแดนหิมะที่สร้างขึ้นโดยนักประดิษฐ์แก่ๆที่ใจดีคนหนึ่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขา เขาได้ปล่อยเธอให้เป็นอิสระและตอนนี้เธอออกตามหาเจตจำนงที่ยิ่งใหญ่กว่าด้วยการรับใช้ในศาลของโพโลคิงนะครับอ่านแล้วไม่งงๆยังไงไม่รู้ว่ะ <laughs> นะครับอ่านแล้วงงๆว่ะนะครับ นี่ครับเป็น skin นี้เลยนะฮะโอ้โห ดูดิ <laughs> เท่ไปเลยฮะ ลูกบอลของเขาก็เปลี่ยนไปด้วยนะฮะ <laughs> นะครับอันนี้ก็ราคาจะถูกลงมาหน่อยนะก็725ไวคอนะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับเป็น skin ของโซลกะ นี่เลยนะครับ skin ของโซลกะนะครับ ไหนวะ นี่เลยนะครับกับ skin โซลกะนะครับ skin Winter Wonder โซลกะนะครับสำหรับ skin นี้นะครับโซลกะคือดัชเชสผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเธออาศัยอยู่ในราชสำนักของโพโดคิงดินแดนของเธอเต็มไปด้วยเหล่าสัตว์แสนสวยงามที่ถูกสร้างขึ้นจากน้ำแข็งวิเศษเหล่าตุ๊กตาน้ำแข็งเหล่านี้ทอดตัวยาวไปนับไมล์นะครับและมีข้ารับใช้ของเธอเป็นผู้ดูแล นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านแล้วไม่งงๆยังไงไม่รู้วะ <laughs> ถือว่าสวยนะครับราคาเนี่ยก็990ไว้คอนะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ4 skin นี้นะครับที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมจัดไป โอเคนะครับมาดูเรื่องที่2กันนะครับกับกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมนอกเกมนะไม่ใช่กิจกรรมที่ทาง Official เขาจัดมานะจะเป็นแฟนเพจนะครับเป็นบริษัทของประเทศไทยนะที่เขาจัดนะครับให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทางผู้พัฒนาเขาจัดเองนะครับกิจกรรมในเกมหรือว่ากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยนะครับผมจะพยายามที่จะอัปเดตให้ทุกกิจกรรมเลยนะครับจะได้ไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดรับของรางวัลกันนะครับสำหรับกิจกรรมของเกม League of Legends Wild Rift นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นที่แรกของเกมเลยก็ว่าได้นะครับที่แรกของประเทศไทยเลยแหละนะครับที่มีกิจกรรมแล้วก็แจกของรางวัลประเภทนี้นะครับมาดูกันเลยครับกิจกรรมนี้นะครับผมไม่ได้ตังค์นะครับเขาไม่ได้บอกให้ผมมาโปรโมทนะแต่ว่าผมเนี่ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับตังค์เนี่ยเอาไว้ทีหลังช่างแม่งมันนะฮะเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนดีกว่านะครับโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเขาระบุว่าเป็นที่แรกในประเทศไทยเลยนะครับที่มีการทำกิจกรรมของเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็แจกเป็น Bitcoin เนี่ยนะครับ Bitcoin คืออะไรนะครับ Bitcoin เนี่ยก็จะเป็นสกุลเงินนะเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะครับใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Bitcoin ก็สามารถที่จะไปค้นหาได้ใน YouTube ใน Google เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ ได้มีทาง แฟนเพจนะครับเป็น bitkub.com นะครับ bitkub.com เนี่ยก็น่าจะเป็นกระเป๋านะครับเป็นเว็บไซต์กระเป๋า Bitcoin ของประเทศไทยนะครับซึ่งเขาก็ได้มีกิจกรรมใหม่นี้นะครับก็คือว่าเราเนี่ยนะครับจะต้องเข้ามาดู live stream การแข่งขันเกม League of Legends Wild Rift ในรายการแข่งขัน eSport Tournament 2020 นะครับเป็นการไลฟ์สด League of Legends Wild Rift Tournament นี้นะครับก็คือว่าเราจะต้องเข้ามาดูนะในวันที่ 19 กับวันที่ 20 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้ามาดูในไลฟ์ของเขาแล้วเนี่ยนะครับทางไลฟ์สดเขาเนี่ยนะครับก็จะมีQR code มาให้เราสแกนกันนะครับในระหว่างการแข่งขันเนี่ยระหว่างที่เราดูเนี่ยนะครับก็จะเอาไว้สแกนเพื่อที่จะชิงเงินรางวัลนะครับซึ่งในรางวัลนี้นะครับเขาแจกค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งมูลค่ารวมมากถึง 50,000 บาทเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วแม่งก็ไม่ได้แจกเงินด้วยนะครับเป็นการแจกบิตคอยน์นะครับสำหรับใครที่กลัวใช้ไม่เป็นนะครับบิตคอยน์เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาแลกเป็นเงินจริงๆก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้ไปซื้ออะไรก็ได้ในเว็บไซต์เนี่ยบางเว็บเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ซื้อด้วยบิตคอยน์ได้แล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับรางวัลของเขานะครับรางวัลใหญ่สุดเลยก็คือรางวัลที่1นะครับก็คือว่าเราเนี่ยจะได้บิตคอยน์ถ้าเทียบเป็นเงินไทยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 10,000 บาทจำนวน1รางวัลนะครับรางวัลที่2เนี่ยก็จะได้บิตคอยน์เหมือนกันนะครับเทียบเป็นเงินไทยแล้วก็ 5,000 บาทจำนวน1รางวัลนะครับแล้วก็รางวัลที่3นะครับก็จะเป็นรางวัลอื่นๆนะครับ35 รางวัลนะจำนวน35 รางวัลนะครับแล้วก็เทียบเป็นมูลค่า 1,000 บาทนะก็จะมีพวกเสื้อนะครับพวกกระโปรงกระเป๋าแก้วนงแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รอดูกันนะครับมูลค่าของเขาเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณ 50,000 บาทเลยนะที่เขาจะแจกนะครับในการที่จะเอา QR code ในระหว่างที่เขาไลฟ์สดเนี่ยมาสแกนนะครับก็ต้องมานั่งรอลุ้นกันนะครับอย่าดูแบบเสียเปล่านะครับดูแบบลุ้นๆกันบ้างนะครับจะได้มีอะไรที่มันแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับโอเคนะครับผมก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับผมใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะไปกดติดตามได้นะครับสำหรับเพจ bitkub.com กับ LOL Universal TH เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปกดติดตามกันได้นะครับ2เพจนี้นะฮะโอเคนะครับผมก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนาะนะครับผมสวัสดีครับฝันดีครับผม